สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ใครที่มองหา ตกแต่งพุ่มนะครับ แต่ว่า เป็นสายอ่อน นะครับสะพายหลังนะ เครื่องยนต์ ยี่สิบหกซีซีนะฮะเป็นแบรนด์ เคียวริสึนะครับ เคียวริสึ เอช สองหกศูนย์ เห็นไหมครับ ตัดใบชาเนาะตัดยอดใบชานะ ตัดแต่งพุ่มไอ้ต้นต้นไทรทองนะริมถนนนะ สวยนะครับ สายสลิงสวยๆเลย อาร์ เอ็ม อี เอช ที สองหกศูนย์ ถังขาวๆกำลัง modify ให้อยู่ นะครับ ลานลานลานใหญ่นะลานทดนะ ก็คือถ้าสายยาวๆแบบนี้นะครับ
ที่พี่เจมส์ซื้อนั่นลานตามา
สามารถ เอ่อให้เครื่องอยู่บนหลังแล้วดึงสตาร์ทได้เลย อ่า ตัวนี้นะตัวนี้นะสวยนะถังสวยๆเลย นะครับกำลังบริการให้อยู่นะครับ นี่สวิตช์ปิดเปิดอะไรก็อยู่ตรงแฮนด์ นะฮะมี control อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับคันเร่งมือจับ ครับสวยเลยสวยเลยตัวนี้สวยเลย <coughs> เอา สี่พันหกร้อยห้าสิบ นะครับรวมส่งนะครับ สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะครับเครื่องรับประกันให้หนึ่งร้อยวันแล้วดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับสวัสดีครับ